สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบ ดึก นะคะ
เราต้องต่อแขนให้มันถาวร
โอ้ตาคือโบเนาะบัดนี้ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ยังบ่มีคนเบิ่งอยู่ <laughs>
ต้องไปอ่ะ
หือ สวัสดีค่ะน้ำฝน JO1 Official ค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC บอสโจค่ะ สวัสดีรอบดึกๆเนาะค่ะเนาะถ้าพี่น้องเข้ามา สงสัยไปฟังลำกันเบิดแล้ว ได้หยังมากินเนาะบัดนี้
ไลฟ์สดนะ
เออคือ
อืม
เออคือเด้อค่ะ
อะไร
สักหนึ่ง
อะไรต้อง
อร่อยมากจริง
นี่สาวไหนให้มาพี่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตุ๊บตับ
ถูกครับ
รอบดึกยังบ่นอนค่ะ
แกะไม่ออกอะเหนียว
อืม
คิดฮอดหมอลำเด้พี่น้องเอ๊ย
อร่อย
แกะเหนียวมันเหนียว
แม่งขนาด
มาแกะให้
แค่นี้ยังแกะไม่ออกเลยเหี้ยจะแดกไงเนี่ย
<chuckles> จักเจ้าแหล้ว <chuckles>
ชวนไปกินข้าวต้มจะกินได้เลยพี่น้อง
โอ้
หืออะไรนี่หอมจัง
เป็นตุ๊บตับ
กนาไม่ไป
หอมมากเลย
เฮ้ยกนาไปกินก็ต้องมา อ่ะ
เดี๋ยวแกะนี่ให้กินก่อน
ไม่พอ
เฮ้ย
แกะได้ไหม
กูเดี๋ยวละ เป็นตุ๊บตับ
เนี่ย
ครับ ไม่ได้เรียกครับลูก
เรียกเขื่อนเหรอว่าซั่น อืม
อร่อยไหม
แซ่บแก้เลี่ยนได้เลยเนี่ย
ลูกเราอ่ะกันนะ คุยโทรศัพท์อยู่ อะไรพ่อ
อืม
มันตื่นตัวตลอดว่า
อืม ว่าเราสิ เสียงดังแหน่ก็อะไรพ่อโลดล่ะบ่
อร่อยไหม อร่อยไหม
ตื่นตัวตลอดว่า พ่อมีเหตุอะไร
เฮ้ยมีตับแก อร่อย ฮะ อร่อยไหม
ไม่ทำไม่ทำ
คนกันนา
จักหน่อยหมู่ต่างประเทศก็สิเข้ามาเดะบัดนี้ท่าเบิ่ง
ลูกทำมัน
อืม
อืม
คนกันนาก็ชอบกินไง เขากินเหมือนเด็กๆอ่ะ
ก็หวาน
มัน
หวาน
อร่อยไหมอร่อยสิ
มันละลายปาก
ตุ๊บตับเคยกินขนมตุ๊บตับประเทศไทยไหม
มื้อนี้ก็
ไม่เคยหรอก
มื้อนี้ก็
ไม่เคยแล้ว
เขาไม่
นอนดึกค่ะ ดูแลลุง
เขาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
ๆ นอนดึก
ที่เขาเอาถั่วลิสงไปทุบกับแบะแซใส่น้ำตาลนะแล้วก็เอาค้อนตุ๊บ
สวัสดีค่ะทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อ
ตุ๊บอะตามงานวัดอะพี่เห็นนะตามตลาดอะ
นอนดึกค่ะ
อืมมันเตยไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วแม่งทุบออกมาเป็นอันนี้
ไปไม่ถึง ไปไม่ถึง
โอ้โห ได้คนนั้นซิกแพคขึ้นเลยนะ ไอคนที่ทำขนม
สวัสดีค่ะ
ไอ้คนตามมันนะ
ตุ๊บตับ
ทักทายแวะเวียนนะคะ
ซิกแพคขึ้นนะ
มาเตยไปไม่ถึง
ส่งสติกเกอร์ทักทายกันได้เด้อ
มาเตยไปกินแต่อะไรขนมอะไรวะ ที่มันใส่ถาดอะ
ตัด
เรื่องเธอ
ใส่ถาดนุ่มๆอ่ะนุ่มๆอ่ะ
ขนมชั้นเนี่ย
อีกอย่างหนึ่ง
สวัสดี 2,000 ท่าน
อีกอย่างหนึ่งขนมอะไรนะ
อุ้ย
อีกอย่างหนึ่งขนมอะไรนะ
อะไรนะ
สวัสดี 3,000 ท่านนะคะ
ใส่ ถาดเหมือนกัน เปียกปูนอ่ะ
กำลังใจกันเด้อค่ะเด้
อืม
นะ
อ
เขาเรียกเปียกปูนไหม
เดี๋ยวปุ้ยให้มันเขียวๆใช่ไหม
เออ
อืม
มาเด้อกินข้าวกิน
ใส่มะพร้าว
เออ
เหล้า
อืม
โอ้ย กินตั้งแต่เด็กนะ
หือ
กินก็ทำด้วยกินด้วยทำด้วยขูดมะพร้าวแล้วโอ้
ทำอะไรกินเหรอ สวัสดีค่ะ 4,000 ท่านนะคะ
ไม่อร่อยอ่ะ
แม่ทำโอ้ แล้วทำสีกะลามะพร้าวอ่ะ
อืม
สีดำอ่ะ
เออสมัยก่อนทำสีดำ
เออ เอาลามะพร้าวไปเผา
อืม
แล้วก็เป็นสีดำ
อืม
พอสีดำก็เป็นขนม
อืม
อะไรประมาณนั้น
เอาสีดำมันเกิดจากกะลามะพร้าวไปเผา
ใช่
อืม
เอากันนะไม่รู้อ่ะ นี่ก็สีดำเกิดจากกะลามะพร้าวเผา
ตัวนั้นก็มันเอาสีดำ
สวัสดีค่ะ 5,000 ท่านค่ะ
ไม่มี เอากะลามะพร้าวมาเผา
ทายน้ำฝนนำเด้อค่ะเด้อ ส่งสติกเกอร์ ส่งหัวใจ
สงสัยว่าฝนจะร้องเพลงอะไรฟังว่า FC
<chuckles>
สีเขียวเกิดจากใบเตย
อืม นี่อันนี้แก่แล้วไงเมื่อกี้นะอันนั้นมันแก่แล้ว
สมัย สมัยน้อยเฮ็ดคองแคงกับ
อ๋อ
แม่
อีกแค่นั้น
คองแคงแล้วก็เฮ็ดสาคู
อยากกินข้าวต้มกันดาก็ไม่ไป
นี่อย่างพลังงานหลงเหลือ
เฮ็ดขาย
ไม่กินข้าวต้มมันจะเป็นยังไง
ผมไม่ชอบกิน นี่แบบนี้
<chuckles> ไลฟ์สดทั่วโลก เถียงไปกินข้าวต้มพี่น้อง <laughs>
<laughs>
อื้อฮือ พ่อบ้าน
ดาเนี่ย
พ่อบ้านซอย 7 แอ่วอยากไปกินข้าวต้ม
เพื่อนไม่พาไป แต่เพื่อนไม่ไป
สวัสดีเด้อค่ะ 10,000 ท่าน นะคะ พี่น้องอยู่ทางใดแหน่น้อค่ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ ไลฟ์สดมื้อเช้าว่าวันอาทิตย์ เข้าใจผิดกันทั่วโลก
อืม
ว่างหลาย
อืม
จำมื้อจำวันก็บ่ได้
อืม
สวัสดี 12,000 ท่านนะคะ
เดี๋ยวก็ผม
จะสวัสดีทำไมก็ คุยเปิด
คุย เอ็กซ์เพิร์ต บ่
อืม
อะไร
มื้อนี้ว่าสิพากันไปกินข้าวต้ม
เออ
แอ่วชวนพี่กาญจนาไปว่าร้านนี้บ่เคยไป บ่เคยไป
อืม
บัดนี้อ้ายก็ว่าไปไปกินข้าวต้มเถียงกันอยู่นี่
งามงาม งามงาม
ไผงาม ข้อย อู้ย ขอบคุณค่ะ
นาตาลี
เออว่าข่อยงาม
แล้วนาตาลี
นั่น
นาตาลี
FC เขามาแล้วเด้พี่โต้ง
ฮะ
อืม
นาตาลี
นาตาลีงามที่สุดค่ะ
แคมมาอยากให้เปิดกล้องอีกแล้วเนี่ย
งามงาม
ทำอะไรได้บ้างอะนาตาลีอะ
ไม่ทำ
หืม
Sorry Cam fuck
ไม่ทำแล้วก็ไปเราก็ไปกินหาเนื้อส่งกับพี่โต้งบ่อยๆไม่เห็น
อืม
อืมอืม
มีอะไร ก็รู้จักกันแค่นี้
อืม
ไม่ทำไม่ทำ
อดี
เพราะมันไม่ให้ทำ
บ่อยๆผมไม่ได้ไป
Hello
Disable pencil
เออ
<laughs>
บ่อยอะไรไปด้วยกันตลอด
ปีละครั้ง
ตามกันนาเห็นเนี่ย
มันนำตรงไปทั่วทีปทั่วแดน AI
ไป ไปก็ไม่ทำอะไรทุกอย่างไปทำไม
ใคร อืม
ลุงต้องหามตรง <laughs>
ไปจนด่านเลิก จนตำรวจมานั่งกินตำรวจนั่งด่านไอ้ตำรวจด่าน
อื มๆๆ
นั่งกิน
เว้าสุภาพแหน่สู
นะ ไปเถอะไปเถอะ
คอกๆว่าซั้น
ไปกินแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวเลี้ยง
คอกๆแม่นอยู่บ่ก๊อกๆบ่
พี่ต้องเลี้ยงเหรอ
CO พี่โต้ง COK อ่านว่าหยัง
ฮะ ผม
พี่ต้องเลี้ยง
ฮะ COK
นะ
คอก คอกๆ
อะไรก็คือ
ก็ได้ก็น่าเขารู้
อะไรใครพูดอะไร โอเคเขา
มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิง ศิลป์สวัสดีค่ะพี่สำบายดี มักๆๆค่ะขอบคุณค่ะพี่
ไม่ได้มีคนมานั่งคุยกันอยู่
มาเด้อ
เขาทำอะไรกันอยู่ถาม
เออ
เขาทำอะไรกันอยู่
พี่คือบ่หลับบ่นอนซุมเจ้าคือบ่หลับบ่นอนเดี๋ยวนี้มาเบิ่งกันนี่หือ
เออ เออ
บางทีมันตื่นมาเยี่ยวแล้วมันก็เห็นเรา
เหรอตื่นมาเหี่ยวโอ้ขอบคุณค่ะตื่นมาเหี่ยวเว้าหัวม่วนเด้อค่ะเด้อบ่มีประเด็นหยังดอกค่ะ
<laughs>
ต้มรอบดึก
นะ
ไม่มีใครไป
ผู้ใดสิเลี้ยงข้าวต้มรอบดึก
<laughs>
พู้น
ยังมันสูงแท้
อ้าว
อืม
พี่แต้มบอกเลย
พี่มุนอุ้ยปุ้ยอยู่ทางไหนเนาะจ้า ไป พ่อบ้านซอย7สิพาไปกินข้าวต้ม
แต่นาเข้าใจคำว่าโมนปุย
รอบดึก
นะ ว่าเขาเรียกว่าเหมือนเขาเละเหมือนคำว่าเละเป็นโจ๊กอะ
อืม
ความหมายเดียวกัน
อืม
แต่ตอนนี้การนายเข้าไปนอนไม่ได้แล้วเพราะพี่โตเขายึดพื้นที่แล้ว
คือ คือกรุงเทพก็จะพูดว่าเละเป็นโจ๊ก
เขานอนแล้ว เขานอนดังเขาแล้ว
อีสานก็เรียก
เนาะ
อืม
มุนอุยปุ้ย
อืม
มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
เออ
อืมเขายึดพื้นที่แล้ว
Where is your baby girl คือหยังวะพี่โจ
นะ เอาใหม่นะ
แม น
Where is your baby girl
โอ้ยนี่มีคนต่างประเทศมาดูได้เหรอวะ
แสดงเขาถามหาลูกข่อยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาถามหาแกนั่นแหละ
หืม
เขาถามหา แกนั่นแหละ
แปลให้แน่เร็วสิตอบเขานี่เร็ว
อืม <laughs>
Where is baby girl
นี่ต่างประเทศเริ่มเข้ามา
คือหยังล่ะ Where is your baby girl
อืม where คือที่ไหนนะ
อืม โยคือคุณ
Baby คือเด็ก เด็กผู้หญิง
อืม
อ๋อถามหาว่า
เขารู้จักเหรอ
ไม่
Baby ว่า
เขารู้จักเหรอ
sleeping ค่ะ
เอาไปต้องแปลดิ
ไม่ไปไม่ถูกผมไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษเนาะ
Baby ว่า sleeping thank you FC ว่า แม่นบ่ล่ะสู
Where you is baby girl
มี FC วาวาด้วยเหรอรู้จักเหรอ
มารอบหนึ่งแล้วก็ว่าอ่านให้แปลให้รอบหนึ่งเขาอาจสิ เจอ ก็สั่งเขาสิถามหยัง baby
ไม่รู้
มันหวาน
อร่อยนะ
มันเป็นถั่ว
แต่มันก็แก้เลี่ยนอันนี้ด้วยนะ
ใส่น้ำตาล
แก้เลี่ยนน้ำชาได้
อืม อือหืออร่อย
ขนมตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
โตทุบ
อันนี้ถั่วของแท้
ไม่ ถึงโคราช มันส่งขึ้นมาไอ้แบบนั้น อีกไกล
ใส่แบบแซด้วยนะอันนี้
โอเค
ถ้าพี่ตู่อยากลดน้ำหนักพี่ตู่แค่ไปขายถั่วตุบตับ
อืม
แม่งมีค้อนหนึ่ง
Your
เฮ้ยทุบแบบนี้เลยนะ
ผมกินแล้ว
อร่อยมาก เอ้า
สองตัวสองตัวแล้ว
8 year baby
สักคำสักค
sleeping in the car
ที่ก็เป็นแบบนี้ โลกของเราก็เป็นแบบนี้
ำมันสดชื่น
คือวางสั่น Sleeping in the car นอนในรถเหรอ
อ๋อ
เออ
เด็ก8 เดือนนอนในรถเหรอ เด็ก8 ปีนอนในรถ
<laughs>
อืม ใช่
อะไรเขาพูดมา
โอเค your 8 year baby sleep in the car คืออะไรอ่ะพี่โต้ง
เขามีเด็ก
เขาบอก I don't know I don't know I don't
เขามีเด็ก หรือไปขวบนอนในรถ เขาบอกเรา
อ๋อเขาสิตอบเขาว่าไงเนี่ย
เขามั่วแล้ว
เอาเออครับ
โอเค
Take care
ตอนนั้นก็เป็นห่วงเป็นห่วง
โอเค take care
Take care yourself
ตอนนี้มันไม่ได้นอนแล้วมันนู่นนอนในบ้านสบายแล้วเขา
อืม โอเค take care you yourself
เออ Take care yourself
อ๋อเขาแสดงเขาเคยตอนน้ำฝนไลฟ์สดในบางครั้งบางคราว
อืม
เออเออเออเนี่ยคนนี้จำได้
อืม ตอนนั้นบ้านอะไรตอนนี้นอนในบ้านนะเนาะ นิ่งสบาย
Thank you thank you
อืม
<laughs> เก่งแท้ไหม
เขาเรียกว่าดูแลตัวเองให้ปลอดภัย
น้ำฝนนี่มันตอบตัวเก่งไหม
5 โมง อ๋อ พี่คนนี้จำได้แล้ว
หล่อไหม
บ่เคยเห็นดอกเขามาตลอด
เหรอ
วาวาอ่านให้แม่หน่อยวาวาว่ามันก็อ่านภาษาสำเนียง อืมเก่งเก่ง I'm fine.
เล่นของนอกไปคนไหม
อืม
อือฮึ
มันมีภาษาไทยแล้วมันมาภาษาอังกฤษแล้ว
โอ้งกเงิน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 
อืม มันเขาชอบเสียงร้องอ่ะ
What เขาสิถามเขา
อืม
ทั้งนั้นเวลาเท่าไรแล้ว
บ้านเขาอาจจะเป็นกลางวันนะ
ใช่เขาถามว่า
อ่าเขาบอกว่า11 11:45 PM
PM
Good night คือหยัง
PM นอนบ่ายๆอะ
เขารู้ อันนี้เขาพูดเวลาเรา
วาย อืม
11 PM คือนี่5 ทุ่มยังเราพวกเรา
รู้มัน
Yes.
อ่าใช่ใช่
อืม
เขาสิตอบว่าไงวะ
Good night เขาตอบ Good night
ไม่ใช่เราอยากรู้เวลาเขานี่
หืม
ก็บอกว่า
เขารู้เวลาเราอ่ะ
เขารู้เวลาเรา ตอนนี้เขารู้เวลาเรา
ใช่ Thank you.
อ่า ขอบคุณ
Very good.
อ่า
บอกเราหิวข้าวต้มแล้ว
Yes.
ก็บอกว่า Thailand Thailand Happy Digging
พี่เขาได้ยิน โอเค Thailand Happy Digging <laughs>
ตีมาพ่อ
คือ คือเราไม่ต้องไปพูดประโยคเราพูดให้เขาเข้าใจพอ
ป่านนี้เขาก็คงเมาแล้วเนาะ
เมา
ตอนนี้มันเช้าอ่ะ
I drink no sleep.
อืม
I like happy.
ฉันชอบมีความสุข โอ้โหต้องพูดว่า Happy Time
หิวอยู่บ่จ๊ะ
หิวอะไร
หิวข้าวบ่จ๊ะ
Happy time.
อ่าเป็นเวลาที่มีความสุข
สวัสดีค่ะพี่
ไม่มีเป็นกระป๋องเลย
เมื่อทามี
ทำไม
อืม
สุ
อะไรวะ
ภ
ไอ้นี่มันเขาเรียกตุ๊บตับอ่ะ
ภูตานนท์
ไอ้
แต่นารู้เลย
ไอ้ถั่ว ตำกับไอ้
สวัสดีค่
โอ้
น้ำตาล
ใจสิขาดนำ ลั่นนำอยู่ยาย
แล้วแพ็กเกจมันดีมากนะ แต่มันสวยมาก
จ้าพี
ขนมจีนพี่มาจากจีนนี่ไม่ใช่คนไทยทำพี่เชื่อผมเถอะ
่
ขนมจีนอันนี้ขนมจีนถ้าเรามีน้ำยาปุ๊บเรากินเลย
พี่มูนอุยปุยแปลช่วยกันเด้อ
ก็เป็นขนมจีนน้ำยา
จักประเทศใดมาเดะนี่นะ
มันเป็นขนมจีน
ช่วยกันเด้อพี่ <chuckles>
แต่ว่า
อย่าฟ้าวนอนเด้อ พี่คือบ่นอน
เมื่อเช้าผมมานี่ไปกับการงานนี่ไปกินขนมจีน ซอยสมัยดำซอยเท่าไหร่
สมัยดำซอยห้า
แม่ดอกผาก็แบบกะดีซอย16
ไปทำซอยห้าอยู่ไหนวะ
สมัย
ไปนู้น
ก่อนทางกลับรถอะทางข้างตลาดอะ
พี่มูนอุยปุยอยู่จังหวัดใดน้อค่ะ
อ้าว
สมัยดำซอยห้ามีบ้านขนมจีน27
ขนมจีน
บาท
เว้าเป็นหมู่แหน่
ดีไหม
ดีแต่ว่ามันเป็นโรงงานขนมจีนแล้วมันก็
เดี๋ยวลองไปกินดู
เปิดร้านขนมจีนขายด้วย
เดี๋ยวก็มี
แต่ถ้าน้ำยาป่าไม่ได้เพราะผมกินนะผมรู้ว่าไม่ได้แตู่
น้ำยาป
ถ้าน้ำยาพวกกันน้ำยากะทิอะได้
มีน้ำยาปูน้ำยาป่าน้ำยากะทิแล้วก็มีขนมเค้ก
ดีเลย แล้วบรรยากาศก็ ดี
อืม
เอาสมมติว่าพี่นึกออกบ้านฝนอะเป็นยาวๆใช่ไหม
เพราะเขาไม่ได้เขาเหมือน
เอาข้างโรงงานแหละมันทำโต๊ะตั้งกินอะ
น้ำยาป่าเหมือนเราต้องกินแบบใส่น้ำปลาร้าอะไรพวกนี้แบบเขาแบบ
ดูเหมือนแบบ ขนตาแบบ
ไม่โอเคอะเรายังไม่โอเคแต่ถ้าน้ำยากะทินะ
ยาวมากเลยอะ สวัสดีค่ะ
ดีเลย
สวัสดีค่ะ
ทอดมันก็โอเค
แต่ กะทิ
ทักทายกันยามดึกเนาะค่ะเนาะ
นี่คือกะทิใต้
สำหรับคนบ่นอน
ไทย
ไม่ใต้เป็นกลางอ่ะแต่ว่ามันโอเคอะผมว่าคือดีอ่ะ
เนาะค่ะสำหรับ คนบ่หลับบ่นอนเนาะค่ะ ไลฟ์นี้เนาะค่ะ
นุ่มๆนวลๆอ่ะ กินดีแล้วผักก็
ไลฟ์นี้สำหรับคนบ่หลับบ่นอนนะคะ
มีผักต้มให้กิน
เข้ามาคุยกันได้เด้อค่ะ
บรรยากาศดีไม่ร้อนด้วยนะ
สำหรับคน
อยู่
I riding <laughs>
เหรอไม่พูดตอนเช้า
ตรงกลางเป็นโรงงานใช่ป่ะแล้ว ร้านอยู่นั่นรอบๆอะแล้วมีพริกสดที่ผมถ่ายรูปให้ดูนะ มีต้นพริกอ่ะ เด็ดกินเลย
อืม
แต่ถ้าไปวันแบบวันจันทร์ราคาน่าจะแบบคนน้อย นะกันนะ
การทำรักคนน้อย
เข้าไปไกลหน่อย
สวัสด
ไม่คุ้มีค่าในการเดินทางไปแล้ว
12 ท่านเนาะค่ะ
ถ้า มีร้านอื่นที่กินอร่อยกว่านี้ไม่ต้องไปแล้ว
อยู่อุบลจ้ะแม่โอ๊ย
เสียเวลา
สวัสดีค่ะลูก <chuckles> เอิ้น
เสียเวลาเข้าไป
เขาขนาดเขาหาร้านจะสั่นทอนอะไรขนาด
แม่เลย <chuckles> สวัสดี
ไม่
นี้
จ้า
ก็ไปมาแล้วก็ไปแล้ว
อย่าลืมเด้อ
แต่ผมจะพูด
แล้วกันนาโอเคปะ
ค่ะเวลา อั่น
อืม
ฮะ
น้ำฝนไลฟ์เข้ามาคุยกันเด้อ
ร้านดีเลย
มูนอุ้ยปุ้ยเอ๊ย
นี่คนรีวิวเลยนะต้อง
<coughs> ร้านดี
พี่พูดทำเหี้ยอะไรพี่
เป็นเพื่อนกัน
เนี่ยชอบมาหักดำผมจะรอดเอง
ผมไม่ได้หักล้างก็การนางเขาต้องการไป
คือบ่นอน
ก็ผมพาไปแล้วไง
ก็พี่พาไปแล้วพี่จะพูดทำไม
มูนอุ้ยปุ้ยเจ้าคือบ่นอน
พูดก็พูดตามความรู้สึกของผม
พี่ไม่ได้ยังไม่ได้บทพูด
เหรอ
ใช่
การนั้นพี่ต้องยังไม่ได้มาพูดเหรอ
ใช่แต่นายยังไม่ได้พูดเลยเขากำลังรีวิวให้ผมฟัง
ฮะ
การรีวิวยัง
ถ้าพี่กินไม่ได้ผมก็กินไม่ได้
เรื่องอะไรกันเนี่ย
เด็กขนมจีน
ร้านกลางวันร้านกลางวันมันจะไม่อร่อยไง ถ้าร้านกลางคืนมันก็จะอร่อยเป็นธรรมดา
อร่อยนิดๆหน่อยๆเนี่ย
นะ ผมบอกต้นแล้วว่า
พี่มัชชีศรีสยาม
ยังไม่ถึงบทพูด
สวัสดีค่ะ
อื ม
น้ำฝนใจมักหมอลำ JO1 Official
ให้ เขาพูด
ค่ะ สวัสดีค่ะ เขามาทักทาย
ที่เราจะไปพูดทั้งหมดไม่ได
เว้ากัน ตอนดึกเด้อค้่ะ ทีมงานบ่หลับบ่นอนเรา
ทำไมกันนะ
อะ
นี่ก็เงียบอีกเออ
ทำไมอ่ะ
เขาตอบแทนให้ได้อยู่
ทำไมเงียบแล้วเป็นไร
เขาถามแล้วต้องตอบมั่งแล
ถามว่า
ถามว่าใช่ไหม
ใช่ไหมคือ
ไอ้ที่เขาพูด
อยู่อุบลหนาวแล้วบ่น้อ
อะไรใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยอะไรนะค่าไฟที่บ้านลดป่ะ
อยู่ทางกรุงเทพก็
เข้าไปที่ไหน
ดึกดึก
ที่บ้าน
ที่เนี่ยพี่ต้องจ่ายเริ่มลดลงแล้ว
ก็อากาศเริ่มเย็นเนาะค่ะ
ลดป่ะ
ทำไมของฝน4,000กว่าเลย
ที่บ้านฉัน25 บาท
อุ๊ย อันนั้นไม่เถียง <chuckles>
โกโก้บอกว่าทำไมมันไม่ได้ใช้ไฟฟรีวะ25 บาท ค่ารักษาหม้อไฟเท่าไหร่
100
100ที่บ้านหนูจ่าย25 บาทเอง
100
ถ้าเดือนไหนที่ไปหลายวันก็50
เดือนนี้ได้เป็นร้อยอะ
ค่าไฟพี่
ทั้งปั๊มน้ำทั้งพัดลม
ค่าไฟพี่ตู่เท่าไหร่
ฮะ
ค่าไฟพี่ตู่เท่าไหร่
2 เดือนประมาณหมื่นกว่า
โอ๊ย จ่ายรวบ2 เดือนอีกแล้ว
2 เดือนหมื่นกว่า
หมื่นหลักร้อย
ของฝนก็ 4,000กว่าบาทอะ
หมื่นร้อย
4,300 4,500
สองเดือนนะ
แต่ว่า
เดือนเดียว
2 เดือนนี้ก็คือ
ไม่แพงนะวะ
อะไรวะ
เออแพง
เดือน 10กับเดือน 9
อืม
เปิดแอร์ BTU ใหญ่
7,000
ทั้งตอนนอนทั้งเปิดแบบ
อืม
หายว่ะ
ลง
ก็เลยหายก็เลยถาม
นอน
อืม
มันลง
ข้างล่างกัน
แต่ถ้าพี่ซื้อเครื่องดูดอากาศเครื่องอะไรวะ
เดือน 10ไปเลย
สวัสดี 16 user นะคะ
เครื่องปรับอากาศเหรอ ที่
ของเรา
สวัสดีค่
มันปรับอากาศให้
ของ
ะ
มันสะอาดอะ
น้ำฝนอยู่กรุงเทพเด้อค่ะ
อันนั้นมันทำให้ห้องเย็นขึ้นด้วยนะ
ของ
วันนี้เราซื้อนี่มา ไอ้ที่มันโฆษณาในจีน
ของเราก็
ไอ้ของจีน
3,500เดือนละ 3,500
เสียบปุ๊บเดี๋ยวเราซื้อมาแล้วเมื่อวานนี้
อืม
ค่าไฟนะ
เหรอ
อืม
ค่าไฟอย่างเดียว3,500
เสียบปลั๊กไว้เลย
นอนข้างล่างเปิดแอร์
อืม
ดูที่มันจะลดอีกไหม
ใหญ่
ละ
ข้างบนก็เปิด
คือ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เออมันก็
มันคืออะไรมันคืออะไรนะ
ข้างล่างเปิด ข้างบนเปิดอีก2ห้อง
พอโดอยู่มันโดมัน
เขาเรียกว่าอะไร
มันคือ
เปิดอยู่แล้วนะ
อืม
แปลงไฟให้มันใช้ปกติ
อ๋อ
ไม่ใช่รัน เราก็เสียบไปในปลั๊ก
สวัสดี ค่ะ พี่มัชชีไปยังเนาะ
อืม
แต่ว่า
อยู่จังหวัดใดเนาะค่ะ
2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่าไฟมันลดเหลือ 7,000
อืม
อืม
เราใช้2 เดือนนะเราใช้พูด
อันนี้พ่อบ้านค่ะ
คือเดือนหนึ่งก็ 2,900
พ่อบ้านซอย 7
อืม
3,700เงี้ย
อืม
มันเท่าไหร่วะ
หนูมาแจมเขาเจ้าซื่อๆ
2,900 3,700เท่าไหร่วะ ประมาณ 7,000 นะ คือ2 เดือนเนี่ยจ่ายครบนะ7,000
อืม
อืม
แต่เมื่อก่อนเนี่ย2 เดือนหมื่นกว่า
อืม
หมื่นหลักหมื่นหมื่นร้อยอ่ะ
ถ้าเราได้เป็นนายกรัฐมนตรีค่าไฟจะลดลงทันที
ทันที
ลดลงทันที
ทันที
อย่ามาทำแสดงอาการแบบนี้กับผม
เป็นนายกค่าไฟขึ้นทันที
เงินเดือน25,000
ตอนนี้เท่าไหร่
มันทำไม่ได้กันนะ มันเป็นกลไกของโอ้
แล้วปอตรี25,000นี่เจ๊งเลยนะ
เดี๋ยวพูดเยอะหนุ่มน้องผมก็ได้สดคุย
เขาไลฟ์สดอยู่พูดเพราะๆพี่น้อง
ค่าแรง 600
คือที่แสบๆปะ
เงินเดือนปริญญาตรี25,000
ก็คุยผู้บ่าวอยู่
ค่าไฟลดทันที น้ำมันลดทันที
ผมก็คุยผู้บ่าวอยู่
ส้นตีน
ไม่ติดลิขสิทธิ์เลยกูบัดนี้คำว่าคำเดียว ผิดกฎเลย
นี่มันมองเห็นอยู่ว่าคนใส่เสื้อนี่ เป็นไผ
ผิดกฎเลยบัดนี้กู
ไหน เขียนเนาะ
บอคำเมื่อกี้พี่ตู้เว้าสวัสดีค่ะ
กันนะไปดูนี่มันเห็น
พี่นัวคิว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีเด้อ ทักทายค่ะ ทักทายรอบดึกบ่หลับบ่นอนนำกันเนาะค่ะพี่
แบต
อืม
แบตจะหมดแล้ว ขีดแดงแล้วเดี๋ยวมันจะดับแล้วเนี่ย
ได้อยู่ดอกครึ่งชั่ว
เดี๋ยว ทักว่า
เหรอแบตสีแดงนี่นะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวข้างหลังเป็นไผอะไรแล้วก็ถาม
อันพ่อบ้านซอย7เด้อบ่แม่นผัวหนูเด้อ หนูโสด หนูโสดเพราะว่าผัวหนูบ่อยู่ หนูโสดจ้า
อืม
หาจริงนะ
ผู้บ่าวข้างหลังคือลำแท้ว่ะ
โอ้ยบอกเองเออเองนะ เงิดหลาย
ลำในภาษาเหนือนะ
อืม
เราคืออร่อย
อืม
โอ้อร่อย
เนี่ยพี่รู้
<laughs>
เออเดี๋ยวโอนตังค์ ให้พี่อุซื้อของฝากยายแอบ สงสารแกอะแกผ่า
ไปไหนไปแย่ป่ะไปหาแย่ป่ะ
ไม่เห็นเลย ไม่ไปใครบอก
เมื่อกี้มาบอกว่ามีคนมาปล่อยข่าวว่ากันนะไปตกน้ำผมจะไป
ไอ้บอมอ
กูก็เหนื่อยหนาวแน่
ที่แรกว่าสิไปกับลาวพู้นเดะ
โอ
เอาคันขาวไป
้ ถึงว่าสงสัยตกลงว่ามันไปกับยายแอบแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยไปกันเนี่ยอะ เราค่อยไปร้านข้าวต้มกันนะมันไปกับยายแอบ
สวัสดีค่ะทีมงานบ่หลับบ่นอน
เออเป็นคนละเรื่องกันนะ
ได้เหรอ
อืม เรื่องนะ
เออคนละเรื่องไอ้เขาต้องเป็นคนละเรื่อง แต่เขาต้องจะพาไปคืนนี้5 ทุ่มแล้ว